อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอัดวิดีโอการวิ่งแก้บนของน้องไม้นะครับ มีเพื่อนร่วมทางก็สองคนครับ มีน้องแอมสองคนครับ
ไปเร็วไปไปอย่าวิ่งเร็วไปตามทำไมด้วย
ไปวิ่งแค่ๆกับพี่ไม้ครับ แก้บนให้หัวหน้าเขาท้องครับ และนี่ครับหัวหน้าเขานั่งอยู่ครับ นั่งครับท้องจริง ๆ ครับพุงป่องครับ ได้ผลครับ บนตอนไหนไม่รู้ครับ ถามว่าเขาคิดหรือเปล่าตอนบน
เมา
เขาไม่ได้คิดครับเพราะถ้าคิดก็คงไม่ไม่ถึงขั้นนี้ นี่ครับใส่ชุดไทยบนวิ่งรอบเขาโต๊ะพญาวังครับ จังหวัดสตูลครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วมะ สิบสองสิบสามวันนี้วันที่
สิบสามสิบสาม
สิบสามครับมีนาคมสองห้าหกสี่ครับ
น้องเอ็ม
นี่วิ่งมาได้ประมาณ
ชุดไทยวิ่งคนเดียว
ประมาณหนึ่งส่วนสี่ของเขานะครับ
ต้องให้ชุดไทยวิ่งวิ่งหน้า
เขา รอบเขานี้ก็ประมาณประมาณกิโลกว่าได้ครับ ประมาณ
ค่ะไปแล้ว
ประมาณกิโลนิดๆนี่หนึ่งส่วนสี่ก็ดูท่าทางจาก
พอไป
เขาอ่อนแล้วนะครับ <laughs> แก้บนวันนี้ครับ นี่ครับ
ไม่ได้ซ้อมไม่ได้ซ้อม
ไม่ได้สอบเลย
โน่ครับบนต้นไม้ก็มีครับโน่ด้านหลังก็มีครับลิงคอยให้กำลังใจครับ
ลิงมันเพื่อน
นี่ครับจ่าฝูงแก้บนครับวันนี้ นี่น้องแอมก็หน่วยงานเดียวกันครับ นี่ลูกสาวผมครับสวยสุดครับ นี่ครับ
โอ้ย
ไม่มียอครับ <laughs> ผมอยู่หลังกล้องครับได้ยินแต่เสียงไปก่อนเอาเสียงไปก่อนนะครับ สู้สู้ครับสู้สู้ครับ นี่อาจเป็นคลิปวิดีโอจ้ะ
อ๋อคลิปใจหมด
ไลฟ์สดเลยไลฟ์สดเลยไลฟ์สดเลย
ไลฟ์สดไม่เป็นก็อ่านคลิปไปก่อน
ไม่เข้าเฟซเข้าเฟซเข้าเฟซ
ค่อยไปโพสต์ ไม่เป็นไรมันมันจะได้เป็นคลิป มันจะได้คลิปเดียวกัน เออ สู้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 
เราได้ถึงครึ่งเขายังคะ ไม่มันถึงครึ่งเดียว
ไม่ถึงครึ่งทีกะ
นี่มันครึ่งอวย
ชุดสวยครับชุดสวย คนก็สวยครับ มีเพื่อนร่วมวิ่งด้วยครับไม่เป็นไร
ลิงเต็มดู
นี่ครับ
อยู่เป็น
นี่คือการแก้บนครับ แก้บนให้ เพื่อนร่วมงานท้องให้หัวหน้าท้องครับ หัวหน้าแต่งงานมาหลายปีก็ไม่ท้องครับ
ที่สองหัวหน้าท้องเองเด้อ
พอบนปุ๊บ ได้ผลเลยครับ ต้องมาวิ่งแก้บนรอบเขาโต๊ะพญาวังครับ ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ ไม่สงวนลิขสิทธิ์ใคร
แก้บนนะ
<laughs> ใครจะ บนทำนองนี้ก็เชิญได้ครับที่เขาโต๊ะพญาวังสตูลนะครับ นี่ ได้ผลตามที่บนก็มาแก้บนกันครับ นี่ครับ น้องไม้บอกว่าคนที่สองของหัวหน้าก็คงไม่ต้องบนแล้วนะครับ <laughs> น่าจะมาเองเลยครับ <laughs> น้องไม้บอกว่าเปิดทางให้แล้วครับ <laughs> น้องแอมนี่จะวิ่งเป็นเพื่อนเราจะวิ่งนำครับน้องแอมคุณวิ่งนำคุณไม่สนใจพี่ไมค์เลยครับคุณคุณแอมครับ
นี่ไง ก็สุดท้ายฉันจะวิ่ง
เออ คุณวิ่งคุณคุณดูเขินๆครับแอมครับ
ขึ้นยัง
คุณไม่ต้องเขินแล้วครับถึงขั้นนี้นะฮะ
ไม่เรากำลังจะถึงจุดพีคแล้วค่ะไม้ค่ะ
นี่ครับเดี๋ยวมีจุดพีคครับมีสนามบอลอยู่ตรงหน้าครับ
ทำไมอ่ะคนเยอะเหรอจุดพีกัน
จุดพีคคือคนเยอะค่ะ
ใช่ครับ มี
อ๋อเหรอ
สนามบอล
หนุ่มๆอยู่ตรงหน้าเต็มเลยครับ
เยอะมากค่ะ
เดี๋ยวจะมีคนเล่นบอลอยู่รอบนู้น
ใกล้แล้วนะคะ ทำไมไม่ใช่วิ่งไม้ผลักนะคะน้าไม้
ชุดหลุดเหรอนั่น
<laughs> ก่อนจะผ่านสนามฟุตบอลครับเขาเช็ค
อ๋อมาถึงนี่ค่ะ
เขาเช็ค ความเรียบร้อยของชุดก่อนครับนี่
เก็บตรงไม่ค่อยอยู่
เดี๋ยวพอคนเยอะชุดหลุดอ่ะ
เก็บทรงครับเก็บทรงก่อนเจอสาธารณะ ถึงขั้นนี้เขายังห่วงสวยครับท่านครับเขายังห่วงสวยอยู่ครับ คนสวย <laughs> คนสวยต้องอยู่ในคอนเซปต์ตลอดครับนี่ครับถึงจะวิ่งแก้บนชุดไทยครับแต่ว่ารองเท้าครับนี่รองเท้าผ้าใบด้วยครับเพื่อความสะดวกในการวิ่งนะครับ
คนยุ่งกับบอดี้ แอมเออเรานัวอยู่ข้างล่าง
นี่ บนแบบนี้ได้ออกกำลังกายด้วยครับได้ทั้งการแก้บนแล้วก็ได้ทั้งสุขภาพครับ นี่
ค่ะ
ใครที่ไม่ท้องก็ลองดูนะครับลองดู
ทำได้หลัง
มีก้มลงนิดหน่อยก็ผูกเชือกรองเท้าครับเพื่อความมั่นใจครับ การวิ่งอาจจะไม่เหนื่อยเท่าไหร่ครับหัวเราะนี่จะเหนื่อยซะมากกว่านะฮะดูท่าทางแล้ว
เกินก็เกิน
<laughs>
ใกล้แล้วค่ะ
สู้ครับนี่
เอาเข้าไปเร็วไม่เร็วตอนนี้มันเดินเนี่ย
ไม่ค่ะ ไอ้ไอ้ใกล้แล้วค่ะพี่ เป็นลมแล้วค่ะ
เอามาเอามา
เร็วอีกเร็วอีก
อีกนิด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 บางเอ็นดู
นี่บังปล่อยไล่แล้วนะนะ
บางหวังขึ้นมาหนังครอบรถได้ มังขับเร็วๆอีก
นี่ถ้ามีรถเบรกนะ
เร็ว
มีอะไร
เร็วอีกนิดนึง
แล้วก็ไปเลย
ได้ครึ่งทางอย่างนี้น่าจะ
น่าจะใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิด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 
เกือบแล้วนะเออนี่ น่าจะประมาณครึ่งครึ่งเขาแล้วครับ
เลี้ยวขวาค่ะเลี้ยวขวาตีไฟเลี้ยวค่ะตีไฟเลี้ยวนิดนึงค่ะ ตัวเองค่ะตัวเองตัวเอง
มีท่านผู้ชมด้านข้างเริ่มทำหน้าสงสัยครับพี่น้องครับ
ไม่มีอะไรค่ะวิ่งแก้บนเฉยๆค่ะ
นี่ครับ
ฮัลโหลเข้าไปเร็วอีกนึงเลย
ถ่ายรูปเก็บยี่สิบ วิ่งแก้บนค่ะไม่มีอะไรค่ะ
เด็กถามเลยครับทำไร
เร็วอีก
ทำได้อันนี้
กะ เด็กถามว่าทำไร
เข้าไปเร็วอีกนิดนึง
เอาทำไมไม่ขับไม่ขับเลย
เข้าไปเร็วอีกนิดนึง
ไปไปเรียน
เฮ้ยรับตาจับ
ไปเลย
เด็กงงครับเด็กถึงกับ
ไอ้บอดี้วิ่งตามเองมาแล้วสั่งมาแล้ว
ทำหน้าเลยครับใส่ชุดอะไรมาวิ่งฮะเด็กงงนิดหน่อย
เด็กถามว่าทำไรกันเด็กถาม เด็กนั้นถามถามทำไรกัน
อีกรอบครับเผื่อคนที่มาดูคลิปช่วงหลังครับนี่คือการวิ่งแก้บนครับนี่ที่เขาโต๊ะ
วิ่งแก้บนค่ะ
พญาวังนะครับ
วิ่งแก้บน
ที่เขาโต๊ะพญาวังจังหวัดสตูลครับ
ไอ้ไม้อายด้วยก็เลยแอบด้วยเลย
อยู่ ทีแรกไม่อายเท่าไหร่จะมาอายกับแอมนี่แหละครับ <laughs> มันประกาศไปทั่วเลยครับ <laughs> นี่ครับสามคนครับวนคนกลางครับบนแล้วก็อีกสองคนมาวิมาวิ่งเป็นเพื่อนครับให้กำลังใจกันครับ
รอพี่ไม้ด้วย
เอา <laughs> บังเหยียบพักเดียวนะครับมี เมียบอกว่า รีบหน่อย ได้มาครึ่งทางแล้วครับตอนนี้รอบเขานี้ก็กว้างพอสมควรเนาะ
กว้าง
กิโลกว่าได้ นี่ใส่ชุดไทยวิ่งครับรณรงค์ครับ อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยครับถึงวิ่งยังต้องใส่ชุดไทยครับ นี่คือการวิ่งแก้บนครับบนว่าให้หัวหน้าท้องครับขัดใจหัวหน้าแต่งงานหลายปีไม่ท้องสักทีครับว่าจะบังจะมีน้ำยาหรือเปล่าครับ ลองบนดูสิครับโอ้โหมันยังมีน้ำยาจริงๆเลยครับ บังว่าแล้วไม่บอกบังครับจะไปบนทำไมครับบอกบังนี่เออ ไม่ปรึกษาบังเลยครับ พอท้องก็ต้องมาแก้บนตามที่พูดไว้ครับเนี่ยเป็นเป็น เป็นวัฒนธรรมของคนไทยครับ
แต่นี่เขาไม่มีตรงนั้นแล้วคนเล่นหมด
เออ
แค่นั้นเลยแต่เดียวแต่เดียว
ครับเป็นการบนว่าได้สิ่งที่บนไว้ก็มา
ใกล้แล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึง
มาแก้บนครับ
อะไรแล้ว
เร็วเร็ว
ตอนนี้เริ่มห่างจากรถครับตอนนี้บอกผมอยู่บนรถกระบะนะครับ แล้วก็ถ่ายไป นักวิ่งก็เริ่มห่าง <laughs> ใช่ใช่ ลืมซื้อยาดมมาครับ <laughs> ลืมซื้อยาดมมาใช่เผื่อได้ดมระหว่างวิ่งครับ อายุอานามก็หลายตัวเลขหลายหลายหลักเลยฮะ
นู่นนองมันได้เก่งยิงบิงกะปีมันนู้
แล้วนู่นมียาดมนี่ก็พูดถึงยาดมยาดมก็มาครับนี่ครับคนมีบุญครับ <laughs> บักหมาเห่าเลยครับ หมารู้หมาขนาดหมายังเห่าครับพี่น้องครับ
บางโลบางโลบางนี้มันนี่จ้ะ
ใช่ใช่ใช่มาจุดคลายแม็กเลยครับตรงนี้ครับเดี๋ยวข้างหน้าจะเป็นสนามบอลครับเด็กผู้ชายหนุ่มๆหล่อๆเยอะเลยครับเล่นบอลอยู่ครับ แล้วก็นักวิ่งก็ดันห่างรถกระบะด้วยครับทีนี้ก็ยิ่งเขินกันไปใหญ่ครับ
ใช่ถ้ามันมีรถถ้ามันเหมือนเหมือนเหมือนวิ่งกันสามคน
เออนี่กันดับ
ใช่ใช่ถ้าอยู่ใกล้รถมันจะดูไม่ไม่ไม่เว้งว้างไง
วางๆห่างๆวันนี้
พออยู่อยู่ไกลถึง เนี่ยบังเหมือนแกล้งครับเหยียบคันเร่งเข้าไปอีกครับนี่ครับแหม ใจดำไม่ดำดูครับเหยียบคันเร่งให้เด็กวิ่งตามครับ นู่ครับแหมันก็ยังไม่หยุดครับ สามคนครับวิ่งครับ
เอาแล้วครับตอนนี้คนสนามบอลหนังโอ้
ใส่ชุดไทยวิ่งครับนี่ครับหนุ่มๆนักเตะครับงงกันเป็นแถวครับ วิ่ง <laughs> ชุดเยอะแยะไม่วิ่งครับใส่ชุดไทยมาวิ่งครับ นักบอลงงครับหยุดเล่นชั่วคราวครับ หันมองก่อนครับ วิ่งแก้บนครับวันนี้ครับนี่ใกล้เลยครับใกล้ครบรอบเลยครับ
ใกล้แล้วใกล้ใกล้ครบรอบ
ยายตามมาทำเลย
ฟังเนาะ
แล้วอีกนิดนึง
กันแล้ว
ยายก็ถึงกับงงครับอายุขนามนี้แล้วก็นานๆจะเห็นสักทีครับ เหตุการณ์แบบนี้นะครับ นี่คือเขาโต๊ะพญาวังครับอยู่ใจกลางเมืองสตูลเลยครับนี่ใครมาสตูลต้องมาเที่ยวที่นี่นะครับเป็นคล้ายๆสวนสาธารณะของสตูลนะครับ นี่ แต่ว่าคนที่ใส่ชุดไทยคนนี้เขาบนครับที่กับเขาโต๊ะพญาวังครับ วันนี้ได้สำเร็จอย่างที่บนไว้ก็มาแก้บนครับ วิ่งหนึ่งรอบครับตอนนี้ก็
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ครับเกือบจะครบรอบแล้วครับได้ครึ่งรอบกว่าๆแล้วครับ
ใกล้แล้วอีกนิดนึง
รอบหนึ่งก็ประมาณกิโลกว่าครับ
จะเป็นลมไหมเนาะ
กิโลกว่าๆครับ กว่าจะครบรอบก็เหงื่อน่าจะซึมพอดีครับ ใส่ชุดไทยสวยงามเลยครับ นี่ ชุดนี้ก็ลงทุนเช่าเลยนะครับไปเช่าที่ร้านครับนี่ ก่อนจะวิ่งนี่ใส่ชุดไทยสวยงามเป๊ะครับนี่วิ่งมาครึ่งรอบก็ดูท่าทางชุดไทยจะไม่ค่อยเป๊ะแล้วนะ <laughs> ต้องประคับประคองอย่าให้หลุดครับ <laughs> ชุดหลุดระหว่างทางนี่สงสัยต้องวิ่งรอบใหม่นะครับ <laughs> อย่าให้ชุดหลุดนะครับเออ ให้ครบรอบก่อนครับให้ครบรอบก่อน
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียวแล้ว
รถอยู่ห่างครับเดี๋ยวผมซูมเข้าไปอันนี้ผมซูมเข้ามาหน่อยครับ นี่ครับรถอยู่ห่างอันนี้ซูมเข้ามาสองเท่าครับ
เหนื่อยเหนื่อย
นี่ครับมีการผ่อนครับหายใจไม่ทันครับซูมกลับมาเหมือนเดิมครับ
ไม่ได้ซ้อมไม่ได้ซ้อม
ไม่ร้อนหรอก
ปรับแสงได้หรือเปล่า
โอ้ยนี่สักกิโลไม่ใช่ใช่กิโลแล้วเกือบสองโลไปไหมโลกว่า
เนาะ กิโลกว่าได้
โลกว่ากว่า
มันก็กว้างอยู่เนาะเออเขามันใหญ่
จะโลกว่ากว่ากว้าง
นี่ครับอยู่ในช่วง slow slow ครับ วิ่งต่อเนื่องกันเหนื่อยเหมือนกันครับ ระหว่างเขา slow ผม pan กล้องไปให้ดูภูเขาครับนี่ครับเขาโต๊ะพญาวังครับปั๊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 บ นี่เรานั่งอยู่หลังรถกระบะครับนี่ครับ กระบะขับไปช้าๆเรื่อยๆครับ ด้านข้างเขาก็มีบ้านคนแล้วก็มีร้านค้าทั่วๆไปครับ นี่มีถนนหนทางเรียบร้อยครับ ลาดยางเรียบร้อยเจริญขึ้นเยอะครับเมื่อก่อนถนนยังไม่ค่อยเรียบร้อย ในเขานี้ก็มีลิงอาศัยอยู่เยอะครับปัญหาเรื่องลิงก็ พยายามที่จัดระเบียบอยู่ครับ วิ่งต่อแล้วครับนี่เขาเริ่มมีพลังเลยครับเออเอาน้ำไหมอ่ะ <laughs> น้ำเปล่าอยู่ในรถคันนู้นครับ
ไม่เป็นไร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 
อีก
เดี๋ยวไปไปกิน
ใกล้ถึงแล้วครับสู้สู้ครับสู้สู้ครับ นี่ครับสู้สู้ครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
นี่เกือบจะครบแล้วครับ เหลืออีกไม่กี่ร้อยเมตรแล้วครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ช่วยบอกระยะทางด้วยนะ อยากรู้
<laughs> เออเรามาเราไม่ได้จับไปนั้น
ไม่ได้จับ
ไม่ได้จับกับมือถือว่ามันกี่กี่เม็ด
น่าจะโลก
เออถ้าเราจับ ถ้าเราจับจะได้รู้ว่าหนึ่งกิโลกี่เม็ดเขาว่าไป นี่เป็นทางเลี้ยวเข้า ทางเข้าของเขาโต๊ะพญาวังครับนี่นี่เราเลี้ยวซ้ายเข้ามา นี่เป็นทางเข้านะเมื่อกี้เราไปเริ่มต้นตรง ตรงทางเข้าเลยทางเข้าไปนิดหนึ่งครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้
อ่ามาเลยครับ เหลืออีกประมาณ หนึ่งร้อยเมตรได้ไหมครับ เหลือประมาณหนึ่งร้อยเมตร นูพียามก็มีป้อมยามอยู่รักษาความปลอดภัยครับอยู่ตรงนู้น นี่ประตูทางเข้า
ยามเลยเลย
นี่ครับใส่ชุดไทยวิ่งครับ
ยาม สงสัยทำไร
ชุดนักกีฬามันธรรมดาไปครับอย่างน้องไม้ต้องชุดไทยครับสวยงามพระรามแปดครับนี่ครับ โดยการที่เขาออกกำลังกายทุกวันเขาก็อาจจะออกแสดงอาการนิดหน่อยครับ
ออกกำลังกายข้อมืออย่างเดียวยกแก้วไง
อ๋อ ออกกำลังกายข้อมือครับ อาการนิดหน่อยของเขาก็คือหน้าซีดครับ
ถึงแล้วทำไมจะถึงแล้ว
อีกนิดหนึ่งครับนี่ครับ โอ้คนที่วิ่งเป็นเพื่อนเริ่มทิ้งคนแก้บนเลยครับ ห่างก็เพ้อครับห่างก็เพ้อ สู้สู้ครับใกล้เลยครับนี่การแก้บนวันนี้ก็เป็นไปด้วย ความราบรื่นครับนี่ครับใกล้พบค่ำพอดีก็ตอนนี้เวลาประมาณหกโมงได้ไหมประมาณหกโมง อากาศดีครับแถวนี้มีแม่น้ำอยู่ข้างภูเขาด้วยครับนี่มีศาลาให้คนนั่งเล่น ร่มเย็นดีครับ นี่ถึงยังถึงแล้วในที่สุดก็มาถึงจุดที่เราสตาร์ทนะครับการแก้บนก็เสร็จสิ้นนะครับ
แก้บนเป็นที่เรียบร้อย
ในบนเป็นที่เรียบร้อย
อ่าขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ
เอาเอาน้ำก่อนน้ำก่อน
และโชคดีคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนบ๊ายบาย